สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับแม่ไหมนะคะ วันนี้แม่ไหมก็ ตั้งใจมาที่สวนแต่เช้าเลยนะคะ เพื่อจะมาปลูกต้นไม้แล้วก็จะได้เก็บถั่วลิสงช่วยยายที่ตั้งแต่ฝนตกพายุโนอึลเข้านะคะ ไม่ได้เก็บเลยป่านนี้ไม่ใช่เกิดแล้วหรอคะเนี่ย แล้วเนี่ยตั้งใจว่าจะเก็บวันนี้กันนะคะ ข้าวนี้พ่อของแม่ไหมเป็นคนปลูกนะคะ ประมาณสัก 3-4 ปีแล้วนะคะ พื้นที่ตรงนี้ปลูกข้าวไม่ได้เลย เพราะว่าแห้งแล้งมาก ตรงนี้จะไม่ได้กินข้าวเลย มาปีนี้ล่ะค่ะ ท่านดีใจมากเลยนะคะ ที่ปลูกข้าวแล้วจะได้ผลผลิต เดี๋ยวตามแม่ไหมเข้าไปดูในสวนกันนะคะ อุตส่าห์มาที่สวนแต่เช้านะคะ เพราะว่าตั้งใจว่า จะมารดน้ำ ต้นไม้ที่ปลูกใหม่ แก้วมังกรอะไรพวกนี้นะคะ ดูสิคะฝนตามมาเลยค่ะ โอ้แม่ไหมคงจะต้องกลับบ้านก่อนนะคะ เนี่ยดูต้นสนสิคะโอ้ เนี่ยนะคะแม่ไหมก็เลย รีบนะคะปักชำตรงอันนี้เลยนะคะเนี่ย โหระพาปลูกตรงนี้เลยค่ะปลูกแบบง่ายๆแต่ว่า ยังไม่รดน้ำหรอกแต่แม่ไหมจะกลับบ้านก่อน เผื่อว่าฝนตกนะคะแม่ไหมก็ ตัดจากต้นนี้ละค่ะ ตัดออกแล้วก็รีบมาจิ้มเลยนะคะปักๆอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้วิธีต้นนี้แม่ไหมก็ทำวิธีเดียวกันนะคะช่วงนี้กำลังปลูกได้ง่ายมากๆเลยนะคะ วิธีการที่แม่ไหมทำก็นี่เลยค่ะ นี่เป็นต้นโหระพาที่แม่ไหมทำวิธีแบบเดียวกันนี้นะคะ แม่ไหมก็ตัดเลยนะคะ ตัดเลยค่ะ ได้แล้วนะคะกิ่งนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปปลูกกัน นี่แม่ไหมก็ปลูกแบบ เป็นกลุ่มๆเลยนะคะเนี่ยไม่ยากเลยค่ะไม่มีอะไรนะคะ จิ้มลงไปเลยค่ะแค่นี้ เพราะว่าดินเขากำลังเปียกอยู่ แค่นี้เองค่ะ ยังไม่ต้องรดน้ำนะคะเพราะว่า ฝนจะมาแล้วแม่ไหมก็จะไปแล้วเหมือนกัน อันนี้ก็ เป็นต้นกะเพราที่ลงไปใหม่นะคะ ก็หาดึงมาค่ะอยู่ตรงไหนมีเกิดก็ดึงมารวมๆกันไว้ เพราะว่าต้นกะเพราต้นนี้นะคะ ต้นกะเพรากลุ่มนี้เริ่มแก่แล้วนะคะ แล้ววิธีการที่แม่ไหมจะรักษาเขาไว้ให้นานๆก็คือนี่เลยค่ะ พยายามที่จะมาตัดไว้นะคะ นี่ตัดไว้เดี๋ยวที่แก่ๆเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะ นี่มาแล้ว คุณผู้ชม ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ นี่ฝนก็เริ่มเบาลงแล้วนะคะ เนี่ย ดูสภาพสิคะ น้ำเต็มเลย ต้นไม้ของแม่ไหมนะคะโห ดูต้น โหระพาที่แม่ไหมเพิ่งปลูกไปนะคะ จมอยู่ใต้น้ำแล้วตอนนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็ลดเร็วค่ะ วันนี้ฝนตกต้นไม้ที่แม่ไหมปลูกลงไปก็ได้รับน้ำแบบชุ่มฉ่ำเลยนะคะ แม่ไหมเองก็ดีใจนะคะ เพราะว่าแม่ไหมเพิ่งจะปลูกไปใหม่ ๆ หลายต้นเหมือนกันนะคะ ปลูกทีละต้นทีละต้นนะคะ จนตอนนี้แทบจะไม่มีที่ลงแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปของแม่ไหม ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไหมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ